โคราชเองก็มีครับคุณเปิ้ลคุณผู้ชมฮะคนที่ปกปิดไทม์ไลน์ปกปิดข้อมูลไม่ยอมบอกบุคลากรทางการแพทย์ว่าตนเองเนี่ยมีความเสี่ยงเพราะว่าไปเจอบุคคลที่ยืนยันว่าติดเชื้อโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
คู่นี้เป็นคู่สามีภรรยาครับภรรยาเนี่ยเป็นคนไทยแต่ว่าสามีเป็นชาวยูกันดาเขาก็มีประวัติที่ไปเจอกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแต่สุดท้ายเนี่ยปกปิดข้อมูลครับมีความผิดด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโดนอะไรบ้างครับเมื่อวานนี้คุณสานิตศรีทวีครับนายอำเภอเสริงสางพร้อมด้วยนายชาลีธนาไทยสงฆ์นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการก็ได้รับมอบหมายมาจากผอ.โรงพยาบาลเสริงสางให้มาแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนสภ.เสริงสางนะครับเพื่อจะเอาผิดหญิงสาววัย
อ้อ
ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวตำบลโนนสมบูรณ์และสามีชาวยูกันดาอายุ สามสิบสอง ปีครับ ในการมาแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยเป็นข้อหาจงใจปกปิดข้อมูลหลังทั้งสองคนนี้เดินทางมาจากกรุงเทพมาขอเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยปกปิดข้อมูลครับเป็นเหตุให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องกักตัวไปสองคนเกิดความเสียหายต่อระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลเสริงสาง
ค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดเลยนะครับที่มีการเอาผิดกับผู้ปกปิดข้อมูลฮะ
อืม คือไปคุยเรื่องนี้กับนายอำเภอนะคะ นายอำเภอบอกว่า ยี่สิบเก้า เมษายน สามีภรรยาสองคนนี้นะคะ เดินทางมาจากกรุงเทพค่ะ เข้าไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่าขอตรวจหาเชื้อโควิดหน่อย แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มาจากที่ที่อาจจะติดเชื้อได้ค่ะ เนื่องจากว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายน จริงๆแล้วเนี่ย เธอกับสามีไปหาพี่ชายของสามีค่ะ ไปกินข้าวกัน แล้วก็มาทราบภายหลังว่าพี่ชายของสามีเนี่ยติดเชื้อ เอาละสิทีนี้ทำยังไงนะคะ ก็เลยแบบร้อนใจไปขอตรวจหาเชื้อ แต่ว่าไม่ได้บอกข้อมูลตรงนี้ไปไงคะ พอเจ้าหน้าที่ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้ สุดท้ายแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงนะคะ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงด่านหน้านะคะ
ครับ
เสี่ยงติดเชื้อกันไปด้วย สุดท้ายแล้วนายอำเภอก็ต้องมาแจ้งความแบบนี้แหละค่ะ ไปฟังเสียงของนายอำเภอกันหน่อยนะคะ
เคสวันนี้นะครับก็เป็นเคสกรณีตัวอย่างของจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ต้องการแจ้งเตือน นะครับให้กับผู้ที่ รู้อยู่แล้วว่าตัวเองน่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่ามีไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงมานะครับจะต้อง เปิดเผยข้อมูลนะครับอย่าปกปิดข้อมูลนะครับเพราะถ้าหากปกปิดข้อมูลเนี่ยก็จะทำให้ระบบของการรักษานะครับ มีความมีปัญหาขึ้นมาทันทีนะครับโดยเฉพาะของสงขลาของเราเนี่ยที่ที่ต้องขาดบุคลากรสำคัญไปสองรายนะครับ
เบื้องต้นนะครับทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็แจ้งข้อหาฐานจงใจปกปิดข้อมูลอันเป็นเท็จครับอันเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนและการควบคุมโรคติดต่อตามพรบโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อัตราโทษก็มีดังนี้ครับจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง สามเจ็ด ซึ่งจะดำเนินคดีหลังทั้งคู่เนี่ยหายดีแล้วนะครับ
เน้นย้ำคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะการปกปิดข้อมูลมีความผิดตามกฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับแต่กรณีที่ว่าไม่รู้ตัวเองอะค่ะแล้วก็มีอาการเจ็บป่วยแล้วก็ไปทำการรักษาอะไรแบบนี้
อืม ครับ เออ
คือแจ้งเจ้าหน้าที่ไปนิดนึงก็ได้ว่าตัวเองอยู่ในความเสี่ยงหรือเปล่า
อืม
เป็นคนที่มีความเสี่ยงในระดับไหนถ้าเกิดว่าเสี่ยงมีคนในบ้านเนี่ยไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้ออะไรแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่นิดนึงนะคะเจ้าหน้าที่จะได้ป้องกันแล้วก็ระมัดระวังจะได้ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยกักตัวแบบนี้
ครับ ใช่ครับ เออ ใช่ครับ
อ่ะพัก